เรียบร้อยครับ นี่ทำสีเสร็จแล้ว ปากลายเลย ทำสีเสร็จแล้วครับ อาบแดดสักหน่อย รอคุณลูกค้ามารับครับนี่ นี่ครับ องศาตามพีดิกนะครับ เวลาติดตั้งเราต้อง เขียนระยะวาดระยะไปให้นะครับ เวลาลูกค้าไปติดตั้ง แล้วทำ preset อีกทีหนึ่งครับผม นี่ ปาก ครับเรียงกัน ถูกต้องเลยนะครับ ทำสี รอ คุณลูกค้ามารับนะครับ รถแห่ จอบฟอสหน่วยที่สามนะครับ ของพี่นัทนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นธิดาออดิโอหรือเปล่าไม่ทราบครับผมเนี่ย มาแล้วครับ เสร็จแล้ว test แล้วเรียบร้อยครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เสียงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รับประกันได้ครับ ระยะร้อยเมตรสบายๆครับ หวังผลได้เลยครับ อืมครับ เสียงแหลมตัวใหม่นะครับ นี่ครับ โอเคครับ